คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ อ่ะเราก็มาต่อกับ อี พี ที่สองครับกับการหมุนสิบหกนะครับแปดคูณ เอ่อสิบหกคูณแปดจนถึงสิบหกคูณยี่สิบนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง อี พี ที่สองกันแล้วนะครับนะก็เหมือนเดิมครับผมมาจะในช่วงของบอนัสไทม์อีกแล้วนะครับเป็นรอบบ่ายนะครับบ่ายสองครึ่งจนถึงบ่ายสามครึ่งนะครับกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองครับนะเวลาในการเล่นเกมนั่นเองครับทุกคนนะใครได้ใครเสียก็ส่งมาในกลุ่มนะครับที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับนะ โอเคเดี๋ยวมาดูสูตรกันสูตรตอนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงเหมือนกับรอบเช้าเลยนะครับแต่ก็เล่นไปเล่นมามันก็แข็งๆอยู่นะครับทุกคนนะก็อย่างที่บอกไปนะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ อ่านะครับทุกคนโอเคนะ ไปเดี๋ยว ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับกับ สิบหกคูณสิบสอง และก็สิบหกคูณสิบ สิบสี่นะครับทุกคนไปลุยกันครับ ไป
สับอีกแล้ว ลุย
อ่ะโอเคครับทุกคนนะครับมาเราก็มาต่อกันเลยนะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปนะครับมาจากในช่วงของเรามนุษย์ไทม์อีกแล้วนะครับรอบนี้ก็เป็น part ที่สองนะครับกับ สิบหกคูณสิบ สี่แล้วก็สิบหกคูณ สิบหกคูณเท่าไหร่วะ สิบหกคูณสิบ หก เอ้ยไม่ใช่ดิสิบหกคูณสิบสองแล้วก็สิบหกคูณสิบสี่โอเค ผมมั่วเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปเริ่มกันนะครับ มา ตัวคูณรอบนี้ก็เป็นสิบสองนะครับจัดไปสิบสองคูณสิบหกนะครับยิบเนี่ยนะครับ มันต้องมาโดนมันต้องมา เออ การตกดำมันก็เนี่ยมันเยอะอยู่ไงเพราะว่าไอตัวไอเนี่ยมันเยอะอยู่นะครับนะไอหลุมดำมันเยอะทุกคนนะครับโอกาสดวงดำก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็ นะนะเออ สิบหก ต้องได้ต้องได้ ดูเข้ามาไปวะไหนเอ้ยตัวเดียว คือมึงจะได้แล้วอ่ะคนที่หกแล้วอ่ะโอ้โห มา ไป ตัวหมุนว่าไง โอ้โหใจสั่นว่ะเกือบไป เกือบไปเกือบไป เอ้ยแปะ อาแปะว่าไงตกใจไหมแปะ มาดิครับ ก็มาดิครับแปะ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  โอ้ยได้ว่ะ ไป ไป ไปไปไป ดิจิตอลดิจิตอลจ่ายไปรอบนี้มาดูกัน ว้าวเคเป็นเคเลย no โอ้โห โอ้โห โอ้โอเคจ่าย เอแถวแรกเลยสู่เอ้ยเอแถวแรกก่อนมาดิเอแถวแรกอ่ะ มาดิครับไปเป็นวายอ่างเปาไหลทุกคนพูดอะไรเยอะอ่างเปาไหลสิบว่าไง ไปครับไปครับ กำไรอ่ะผมบอกเลยโตคูณสิบ สองนะครับรอบนี้ สิบเต็มเต็มไปเจ ไม่ลอง มาดิคิวว่าคิวมาดิอังปะเอ้ย ผมจะบอกว่าชิงฉับทุกคนพูดผิด โอ้ยจะได้ เจมาเต็มแผง เคก่อนเลย โอ้ยไม่เป็นดั่งใจคิดเลยทุกคน งั้นขอเงียบๆไปกัน อืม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  เป็นอะไรวันนี้ เป็นอะไรวันเนี้ย มาดิครับ บาบูทอง ไม่ลงว่ะ เอ้ยเจ โอเค เจเจเจ เออ don't know อะเจไม่ลง เอ้ยแปะนอนโอ้โหชิงฉับทุกคนพามพามหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดพามพาม แปะนอนมาตอนท้ายว่ะไม่กำไรเน้นๆครับ โอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปต่อ <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อ จบไปทุกคนนะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบซื้อไปห้าร้อย นะซื้อไปห้าร้อยนะครับรอบนี้ไป ซื้อเลยซื้อเลยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันยาวนะครับเดี๋ยวมันยาว ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับโอ้โห จะจะเบื่อได้นะครับนะ รอบนี้ก็เป็นตัวคูณสิบสี่ทุกคนนะสิบสี่นะครับตัวหมุนก็สิบหกนั่นเอง ตัวตามหลัง นี่ไงดีใจเยอะเกินเมื่อกี้ ดีใจเยอะเกินเห็นไหม ไป ไปครับ ไปครับทุกคน โอ้ no ไม่เอาแบบนี้ ไปเลย โอ้โห ไปสิบสี่เลยเอา โอเค โอเค โอ้ สิบหก สิบหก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 โอเค โอเคโอเคไปสิบหกคูณสิบสี่ครับทุกคนแม่กว่าอยากได้ เราดำสองรอบ มา แม่มาแล้วก็เอาแล้ว มาดีครับอ่างเปาอ่างเปาว่าไงแถวแรก ต้องให้ขึ้นต้องให้ขึ้นเออ โคตรเกลือ มาดีครับสามร้อยสามสิบหก ไปยังมีลุ้นอยู่ทุกคนยังมีลุ้นอยู่นะครับ อีกสิบหกเอ้สิบเอ็ดรอบนะสิบหกรอบได้ไง ตัวเดียวขาดตัวเดียวตลอดอะ โอ้โห โอ้ไม่ คอมโบไปหน่อย เอาสิบสี่เอ้สิบหกคนสิบสี่นะเว้ย เอาจริงดิจ่ายแค่นี้เหรอวะ โคตรเกลือ ผิดหวังทุกคนผมผิดหวังมาก ไม่ไหล โคตรผิดหวังว่ะ โอ้ยไม่จ่าย ไอ้อาปาทัด โอ้ ปราทัดโอ้ ผิดหวังมาก โอ้โหจบไปทุกคน มันได้น้อยเกินไป เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย โอ้ สิบ สิบหกคนสิบสี่ อืม ตามเนี้ย อ่ะ โอเคครับ สรุปเลยกันนะครับ สิบหก คูณสิบสอง กำไร เมื่อกี้กำไรเห็นๆเลยนะ แล้วก็ สิบหกคูณสิบสี่ กำไรนะครับ แต่นิดนึงนะครับ ไม่เยอะ อ่ะ ดีก็ดีกว่าขาดทุนนะ เออ นะ <laughs> ก็ น่าเล่นทั้งสองนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าเล่น คือเหตุผลมันก็เหมือนเดิมอ่ะทุกคนนะ เพราะยังไงมันตัวหมุนมันก็สิบหกนะครับ ตัวหมุนก็เยอะอยู่นะครับ มันก็มีลุ้นไง มันมีลุ้นเยอะนะครับนะ แต่ก็มันไม่ใช่ว่าเสมอไปนะครับนะ บางคน ก็อาจจะได้ บางคนไม่ได้ก็ได้นะครับนะ ผมก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เผื่อใครอยากดูเป็นแนวทางนะครับนะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับนะ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับนะ ก็เล่นอย่างมีสตินะครับนะ จำเอาไว้ว่าได้มากได้น้อยดีกว่าเสียนะครับ ทุกคนนะ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับนะ part ที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับ part ที่สามนะครับ กับ สิบหกคูณสิบ หก แล้วก็ สิบหกคูณสิบแปด นะครับ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย